สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ จัดสคริปต์นะครับ การขุดขั้นบันได นะครับ เทคนิค เล็กๆน้อยๆ จากพี่มันแม็คโค ตรงนี้เป็นหินนะครับ เวลาเราขุดขั้นบันไดครับ ด้านริมด้านในนะครับ ด้านริมด้านในเนี่ย เราตักให้ลึกเลยครับ เราตักให้ลึก แล้วเราพาดินมาทิ้งด้านนอก เวลาดินดินทิ้งด้านนอก เรายกระดับดินขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพราะว่าด้านนอกหลังจากที่แมคโครเดินเดินเดินย่ำมาดินมันจะทรุด แล้วเราใช้เอ่อเราใช้ใบมีดนะครับใบมีดให้ใบมีดอยู่หน้านะครับ เนี่ยเราไม่ต้องแต่งเยอะครับ พอเราขุดด้านในลึกปั๊บแล้วเราก็ดันไปเลยครับดันไป อ่าเกลี่ยดินไว้ให้ไว้ให้บางๆแล้วก็ดันไป สมมติว่าถ้าดินมันชันมากเกินนะครับถ้าดินความชันมันมากเกินอ่ะก่อนที่เราจะทิ้งดินอ่ะ เราเจาะ เราเจาะเราเบนชิ่งอะครับเบนชิ่ง เนี่ยเบนชิ่งอัดอัดอัดดินอัดฐานดินนะครับ อัดฐานดินที่เราเราจะเอาดินไปทิ้งอ่ะไปอัดอ่ะให้มันจับกันให้ดี ถ้าเราทิ้งถ้าเราทิ้งโดยสภาพที่พื้นที่ยังเอียงอยู่ดินมันจะไหลได้นะครับพารถสไลด์ลงได้ เนี่ยเห็นไหมครับเราอัดลงไปเลยเราอัดลงไปเลย ในกรณีที่พื้นที่แคบ พื้นที่แคบพอดีรถ มีความเสี่ยงสูง นะครับ เราตักด้านในให้ลึกครับ ตักด้านในให้ลึกด้านนอกที่เราดินมามาใส่เนี่ย ยกระดับให้สูง ต้องกดด้วยนะครับกดด้วย กดชั่งน้ำหนักไปเลยครับ ตักด้านในให้ลึก เหลือเศษดินเล็กๆน้อยๆ เดินหน้าไปเลยครับด้วยความรวดเร็ว นะครับก่อนที่เราจะทิ้งดินอ่ะเหมือนเราทำถนนสี่เลนนะครับเราต้องเป็นชิ่งกดอัดกดอัดจากชั้นล่างมาก่อน ช้าหน่อยแต่ว่าเอาชัวร์ครับเพราะพื้นที่แคบพื้นที่แคบความลาดชันเยอะ สามารถพาแมคโครสไลด์ลงได้นะครับ ถ้าฝนตกพาแมคโครสไลด์ลงได้ แล้วก็หลังจากที่เราเดินผ่านมาแล้วเนี่ยครับ เราสวิงกลับไปเลยนะครับ งานเราสวิงกลับเลย เราแต่งมาเลยครับ ถ้าหน้าฝนเนี่ยเราแต่งมาเลยครับ เดินทีเดียวจบเลยครับ ไม่ต้องเดินซ้ำนะครับ ฝนตกก็ทำได้ครับ สมมติมันยังไม่ได้ระดับปั๊บเราก็แต่งเกียร์ให้มันได้ระดับ ให้ข้างนอกสูงไว้นะครับ ให้ข้างนอกสูงไว้เผื่ออนาคตดินทรุด นะครับ แล้วก็แต่งรูปมาเลยครับ นะครับ เดินหน้าไปต่อเลย